มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็ปวดหัวนิดหนึ่งค่ะ
ได้นอนไหมครับเมื่อคืนนี้
ใครเขานอนกันคะ ไม่นอนค่ะ
<laughs> ไม่นอนเหรอครับ
ไม่นอนค่ะ
ไม่นอนนะครับ เรามาในชุดสีแดงแล้วก็ลากพื้นไปตามถนนนะครับ
ค่ะ
ความสวยมาพร้อมกับความอดทนนะครับ
ค่ะ ต้องอดทนค่ะ ถึงจะสวยค่ะ
ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับ เราต้องโชว์ศักยภาพเต็มที่นะครับ
ค่ะ ต้องเต็มที่ที่สุดค่ะ ว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วค่ะ
เป็นปีสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่เลยนะครับ มีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมครับ ที่จะก้าวเข้ามาสู่ ตำแหน่งเหมือนเรา
อ๋อ ถ้าน้อง ๆ อยากเข้ามาอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ต้องมีความอดทนสูงมาก แล้วก็ตั้งใจค่ะ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองค่ะ
อ๋อใช่แล้วนะครับ อย่างน้อยๆต้องมีความอดทนนะครับ เดินระยะทางก็ค่อนข้างจะไกลเหมือนกันนะครับ ตอนนี้สวมรองเท้าหรือว่ารองเท้าเปล่าครับ
ค่ะ รองเท้าเปล่าค่ะไม่ได้ใส่ค่ะ
รองเท้าเปล่านะครับน่าสงสารจริงๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะไปดูขบวนข้างหลังนะครับ มาแล้วครับ สวัสดีการ